เคสนี้ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนปลอกแฮนด์แต่รื้อเยอะมาก สาเหตุมาจากอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ที่ Motofiix สาขาเอกชัย 34 ลูกค้านำ Honda Click เข้ามาเปลี่ยนปลอกแฮนด์ลูกค้าบอกว่าของเก่าเหงื่อออกและชอบลื่น แต่พอได้เห็นแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงลื่น ช่างของเราก็ไม่รอช้า แนะนำตัวนี้ไปเลยครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนรุ่น A010 รุ่นยอดนิยมพร้อมติดตั้งทันที แต่แล้วปัญหาก็เกิด เพราะปลอกแฮนด์ของลูกค้าเนี่ยไม่สามารถกรีดออกได้นะครับ เลยต้องถอดออกทั้งปลอก แต่ช่างของเราบอกว่าเรื่องแค่นี้กล้วยๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้เวลาพระเอกของเรา Domino A010 รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยม ลูกค้าที่ขับบิ๊กไบค์ CC สูงๆเนี่ยนิยมใช้กันมาก เพราะรุ่นนี้ให้ความรู้สึกที่กระชับ เหนียว หนึบ เหงื่อออกแค่ไหนก็ไม่หลุดมือ หรือที่เรียกว่าตรงใจสายสปอร์ตนั่นเอง และเจ้าปลอกแฮนด์โดมิโนรุ่น A010 เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากสัมผัสของจริงเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ Motofiix ทั้ง 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย 34 หรือซอยสุขุมวิท 71 และสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับ ที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์ม